เด้อ
โอ้ย เวรกรรม
สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วเช่นเคยครับผม จากครัวตาสอนะครับ มื้อนี้นำเสนอเมนูทางภาคอีสานครับ ภาคกลางก็กินคือกัน ภาคอีสานส่วนใหญ่จะกินในฤดูกาลนี้ครับ เป็นอาหารตามฤดูกาล คือแกงผักหวานใส่ปลาย่างครับผม มื้อนี้นำเสนอเสียงภาคอีสานครับผม เป็นอาหารค่อนข้างจะทางไปทางอีสาน ก็เลยขอพากย์เป็นภาษาอีสานกันแล้วกันครับผม ติดตามรับชมกันได้เลยนะครับ ครับ ปลาย่างปกติต้องต้มให้มันเปื่อยจักนิดนึงครับ แล้วก็มาฉีกครับผม ถ้าเฮาจะต้มทั้งโตเลยนี่ เดี๋ยวก้างมันจะติดคอครับ เอามาฉีก ฉีก ฉีก ฉีกต่างหากก่อนครับผม อันนี้ก็เตรียมพริกแกงครับ มีกระเทียม หัวหอม พริกแห้งครับผม พริกแห้งประมาณ 5 เม็ด 6 เม็ด แล้วแต่ความชอบครับ ผู้ใดมักเผ็ด ผู้ใดมักบ่เผ็ดก็ ผู้ใดกินเผ็ดได้ กินเผ็ดบ่ได้ก็แล้วแต่ตามใจครับผม ส่วนนี้เครื่องปรุงครับ มีน้ำปลา น้ำตาล ผงชูรส น้ำปลาร้าสำเร็จรูปครับผม แล้วก็ที่ขาดบ่ได้คือน้ำมะขามเปียกครับ เวลาเราซดมันจะคล่องคอครับ ซดน้ำ แกงผักหวานนี่ที่สำคัญที่สุดคือ ช้อยสำคัญที่สุดคือได้ซดน้ำครับ คล่องคอมากๆ ตอนนี้ค้างน้ำแล้ว เตรียมพร้อมที่ใส่เครื่องแล้วครับผม นี่ใส่พริกลงไป ใส่พริกแกงที่เราตำนะครับผม ตำแบบหยาบๆ บ่ต้องละเอียดมาก ตะไคร้ผมก็ใส่ไปแล้วครับ ทุบตะไคร้ใส่ไปเรียบร้อยแล้ว ได้ใส่ ปรากฏว่าได้ใส่ประมาณสองหัวครับ อีกหัวหนึ่งโต๊ะล่มตั้งแต่คลิป ตั้งแต่หน้าคลิปพุ้นล่ะ <laughs> ขาโต๊ะบ่ค่อยดี อ้าว อันนี้ใส่ปลาย่างแล้วนี่ นี่ปลาย่างที่ฉีกไว้แล้ว เตรียม นี่ใส่ไว้เลยครับ เตรียมใส่แล้ว เดี๋ยวจักหน่อยเฮามาซิมกันครับ นี่ใส่เครื่องปรุงแต่ละอย่าง แล้วเดี๋ยวค่อยซิม น้ำปลาร้าครับ น้ำปลาร้าสำเร็จรูป เขาก็ปรุงมาเรียบร้อยแล้วครับ ผงชูรส ผงนัว เขาก็บ่ต้องใส่หลายครับผม น้ำมะขามเปียก คนให้เข้ากัน ลองซิมเบิ่งครับ รสชาติเป็นจั่งใด โอ้ โอเคครับ โอเค ใช้ได้ ใช้ได้ อร่อยมาก ทีนี้เดี๋ยวเตรียมล้างผักหวานก่อนครับ ผักหวานมันอยู่เทิงเขาก็จริง แต่ว่ายามเราหามาบ่ฮู้ว่ามันสิถืกฝุ่นถืกสิ่งสกปรกหยัง เดี๋ยวล้างจักนิดนึง ล้างจักหน่อย เอาลงหม้อได้แล้วครับ คราวนี้ ตอนเนี้ยมันก็หลาย ยามเราเอาใส่เนี่ย หลายหยุมแล้วครับ ใส่ในหม้อน่ะ ใส่น้ำบ่ต้องหลาย พอใส่ไปสักพักหนึ่งเดี๋ยวผักหวานก็ยุบลงครับ ยุบยุบยุบลง อันนี้ก็เฮาก็ค้างไว้อีกประมาณสัก 5 นาทีครับ เพื่อให้ผักหวานมันเข้าเนื้อเข้าน้ำสักนิดนึง เดี๋ยวถ้าเฮาปรุงลงมาเร็วหลาย เดี๋ยวมันสิมีกลิ่นขิวผักหวานเกินไป อ้าว ตักใส่ถ้วยแล้วครับ ว้าย พร้อมกินแล้วบาดนี้ เบิ่งเนื้อปลาย่างครับผม เนื้อปลาย่างเน็ตๆ สดคล่องๆ คอครับ ข้าวฮ้อนๆ โอ้ย แซ่บแท้ แต่ส่วนใหญ่ทางบ้านผมจะกินข้าวเจ้าครับ เป็นอีสานตอนล่าง แถวโคราชครับผม ถ้าทางบ้านแม่บ้านนี่เขาจะกินข้าวเหนียว ทางบุรีรัมย์ครับผม เดี๋ยวลองมาซิมเบิ่งครับ ปลาย่างอีแม่เราเอามาให้ครับผม เป็นการย่างแบบรมควันน่ะ ย่างแบบภูมิปัญญาชาวบ้านครับผม อ้าว แซ่บ ถืกใจแท้ สดคล่องคอดีจังเลยครับ ข้าวฮ้อนๆ ครับนี่ ครับ สุดท้ายคลิปนี้ขอขอบคุณท่านผู้ชมหลายๆ ครับ ที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ครัวตาสอแหน่เด้อครับเด้อ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม สูตรเดี๋ยวผมทิ้งไว้ข้างล่างคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ